วันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นายวิเชียร พิกุลกลิ่น นายกองค์การบริหารส่วนตำบลบึงทองหลางพร้อมด้วยว่าที่ร้อยตรีชลศรีจันแก้วนายช่างโยธาชำนาญงานและเจ้าหน้าที่กองช่างลงพื้นที่ตรวจติดตามโครงการก่อสร้างถนนผิวจราจรแอสฟัลติกคอนกรีตซอยเกษตรสมบูรณ์หมู่ที่ ห้า คลองซอยที่ สิบ ฝั่งตะวันออก การก่อสร้างถนนแอสฟัลติกคอนกรีตจะช่วยให้ถนนมีผิวจราจรที่ดีขึ้น ซึ่งสามารถรองรับการสัญจรได้อย่างปลอดภัยในทุกสภาพอากาศโดยเฉพาะในช่วงฤดูฝนที่ถนนที่ไม่ได้รับการซ่อมแซมหรือปรับปรุงมักจะเกิดน้ำขังและอันตรายจากการเกิดอุบัติเหตุ นอกจากนี้ยังช่วยลดการเกิดอุบัติเหตุจากถนนที่มีหลุมบ่อ หรือมีการยุบตัวของผิวถนนทำให้ผู้ขับขี่และผู้เดินทางรู้สึกมั่นใจและปลอดภัยในการเดินทางมากขึ้น โดยวันนี้ได้ทำการตรวจเช็คความหนาแน่นของวัสดุแอสฟัลติกคอนกรีตบนพื้นถนน เพื่อให้มั่นใจในคุณภาพการก่อสร้าง ความหนาแน่นที่เหมาะสมจะช่วยให้ถนนทนทานต่อการใช้งานรองรับน้ำหนักการจราจรได้ดี ป้องกันการเกิดหลุมบ่อและเพิ่มความปลอดภัยในการสัญจรนอกจากนี้ยังช่วยยืดอายุการใช้งานของถนนและลดค่าใช้จ่ายในการบำรุงรักษาในระยะยาว โดยรวมแล้วโครงการนี้เป็นการพัฒนาระบบโครงสร้างพื้นฐานที่สำคัญ ที่จะส่งผลดีต่อการพัฒนาชุมชนและเศรษฐกิจในระยะยาวรวมถึงยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชนให้ดีขึ้นในทุกด้าน นายวิเชียร พิกุลกลิ่นนายกองค์การบริหารส่วนตำบลบึงทองหลางพร้อมด้วยว่าที่ร้อยตรีชลศรีจันแก้วนายช่างโยธาชำนาญงานลงพื้นที่ตรวจติดตามโครงการก่อสร้างถนนคอนกรีตเสริมเหล็กพร้อมวางท่อระบายน้ำซอยอ้วมบัวทองหมู่ที่ห้าการก่อสร้างถนนคอนกรีตเสริมเหล็กพร้อมงานวางท่อระบายน้ำจะช่วยให้ประชาชนในชุมชนได้รับประโยชน์หลายด้านโดยเฉพาะในเรื่องความสะดวกในการเดินทางเพราะถนนที่มีความแข็งแรงและทนทานจะช่วยให้การสัญจรไปมาของประชาชนเป็นไปอย่างราบรื่นปลอดภัยและสะดวกยิ่งขึ้นโดยเฉพาะในช่วงฤดูฝนที่มีการระบายน้ำที่ดีจะช่วยลดปัญหาน้ำท่วมขังในพื้นที่ทำให้ถนนไม่เสียหายและสามารถใช้งานได้ตลอดเวลา โดยวันนี้ได้ทำการตรวจเช็คคุณภาพวัสดุของท่อระบายน้ำคอนกรีตเป็นขั้นตอนที่สำคัญเพื่อให้มั่นใจว่าท่อที่ใช้มีคุณสมบัติตรงตามมาตรฐานและสามารถรองรับการใช้งานได้อย่างมีประสิทธิภาพ การตรวจเช็คนี้ช่วยให้มั่นใจว่าท่อมีความแข็งแรงทนทานต่อแรงดันและการกัดกร่อนจากน้ำซึ่งจะป้องกันการแตกหักหรือรั่วซึมในระยะยาวการใช้วัสดุที่มีคุณภาพดีจะช่วยให้ระบบระบายน้ำทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ ลดปัญหาการอุดตันหรือการเกิดน้ำท่วมในพื้นที่นอกจากนี้ยังช่วยยืดอายุการใช้งานของท่อระบายน้ำลดความจำเป็นในการซ่อมแซมหรือเปลี่ยนท่อในอนาคตซึ่งทั้งหมดนี้จะช่วยลดค่าใช้จ่ายในการบำรุงรักษาและเพิ่มความปลอดภัยให้กับชุมชน